สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม รู้กัน ท้ากัน เลือกเล่นคนเดียว ดูซิว่าจะทำลาย จะได้คะแนนสักเท่าไหร่ เหมือนกันเลยเว้ย เออ เอ้ย โน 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 เอ้ย เย้ ชนะเว้ย ต่อไป ดาบพิฆาตอสูร คันจิโร่ เพลงมาแล้วมั้ง ตูม ไม่โดน เอ้ย จะตายแล้วล่ะ อุ้ย ไม่ทัน ตุย ทัน ตุย ไป ตุยมัน ไอ้สีส้มบอก เออ มึงจะทำอะไรกูเนี่ย มึงจะปล่อยมึง กูชนะ เออ เอียงวะ ไอ้ ตูม ระเบิด ระเบิดเวลา เอ๊ะ อย่า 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 ออกไป ออกไปไกลๆ แล้วระเบิด ระเบิด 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 ออกไปไกลๆ ออกไป ออกไป ชนะ หลักฟิสิกส์ชนะเกมนี้ได้ โล่เว้ย กูมีโล่ กูมีโล่ ไอ้กำมัง มาเด มาเด กูอยู่เฉยๆ มึงตบเลยนะ อ่ะ ยอมตายอีก กูเลิก พัก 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 โต๊ะ ออกไป ออก ตาย ตาย แต่เสียงมันเยอะเกินไปสักนิดหนึ่ง ลดเสียงออกมา ตายก็ไกลเหี้ยเจ็บ ไม่น่าอวดเลย ฆ่าแต่บน อ้าก ไม่น่า เก่งขึ้น เก่งขึ้นนะเองเนี่ย เออ จุ่ม ตาย ตับ มันน่าจะแพ้ เติม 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 เออ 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 จูบ อาก ตายแล้วเอก อาก อาก โอ้ย บังคับไม่ได้ อาก อุ้ย เลือดเกือบ เลือดเกือบหมด เอา ธนู อาเชอร์ อาชิดอน อาเชอร์ อาเชอร์ เอ้ย อุ้ย มันดึงหน้ากู ไม่น่าจะรอด ไอ้สีส้ม แกตายเว้ย เว้ย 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 เอ้ย เกือบตกตายห่าแล้วกู ตายซะมึง ตายซะ เอ้ย ไม่ตาย ตายซะมึง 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 ไอ้เหี้ย ตายซะมึง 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 ตายซะ เอือ ยังไม่ตายอีกเหรอ เออ ตายสิ อันนี้อีหยัง ไม่น่าอวดเลยกู กูแกล้งโง่เลยเมื่อกี้ หยุด นี่คือการปล้นถุงมือนักมวย โอเค กูไม่น่าอวดเก่งเลย อัพ อัพ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๋ย เออ โอ้ โคตรเท่อาวุธนี้ อัพ บิดกับปุ้ย อัพ วาร์ป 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 ไม่ได้เรียกว่าวาร์ปเนี่ย ไอ้เชี่ย อะไหม กระโดด อัพ อู้ เกือบตายกู เออ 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 เข้ามาดิครับ ถ้าคิดว่าเก่งนะก็เข้ามาดิครับ มาดิ กูมีอาวุธแล้ว อือ อือ อ่ะ อู้ อีเลือดกูลด มาดิครับ อือ อือ ปึกกะปึกกะปิกะปึกกะปึกกะปึก เอือก กูตาย เอาไปกิน ไอศกรีมของล็อต อุ่น อุ่นไหมเพื่อน ไป อือ อือ สบาย ทำไม สไปเดอร์แมน มันคือสไปเดอร์แมน ตายซะมึง ตายซะมึง ตายซะ โอเค นี้ตาสุดท้าย กูต้องชนะมึง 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 เอือก อัก เออ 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 เกือบโดนตัวมึงแล้วไง ถ้าโดนตัวมึงนี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก เออ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าอยากให้เล่นสองคน สองเพลเยอร์ หรือโหมด Survival ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ